เอาไหนดีรถไฟเอาไม่เอาดิเอากลัวนี้อันนี้สเก็ตโซน
ไม่เอารถไฟ
ไม่เอาอ่ะมึงไปฮอลบอร์ดคนเดียวไป
โอ้ได้ยังวะไม่ชัวร์เลย
มามาใครเป็น เชี่ยไอ้ตาเป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ตาเป็นเกย์
อืมแชทไปเลย
ไอ้ตาเป็นเกย์
เฮ้ยไดโนเสาร์
เจอไดโนเสาร์แดกแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้ตาเป็นเกย์ ตาระบบเป็นเกย์ว่ะ
เจอไดโนเสาร์แดกแน่
ทำไมต้องเป็นด่านนี้ด้วยเนี่ยด่านนี้แม่ง
ใครเป็นฆาตกรเป็นเกย์คะน้อง
ยืนให้โดนเดเอยืนให้โดนตอก
อืมตอนนี้อยู่ใกล้ตามากเลยอ่ะ
เฮ้ยเชื่อมาถึงเจอฆาตกรเลยเกิดตะใกล้เลยฆาตกร
เอา
โหชีวิต
ฆาตกรที่ จริงหรือเปล่า
ที่เดินไปเจอฆาตกรพอดีเดินถอยออกมาเลย
แถวนี้มันเถื่อน
ใช่
อืม
เหมือนจะเห็นมีคนเดินผ่านแถวนี้นะ
บอสตกใจนะบอสบอสตกใจนะพี่
เดี๋ยว
<laughs> หนูว่าใครเดินมา
ฮะ
ตกใจบอสฮัลโหล
ไหนอ่ะ
เออ
นอนอยู่
อยู่นี่
นี่
ใครเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอส
ใครอ่ะใครอ่ะใคร
จะไปจอกูแดงอ่ะจะไปจอกูแดงอ่ะ
อะไรอ่ะ มาเหรอฆาตกรอะ
มาเหมือนไม่กิฟเอ้ย
จุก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 
จอกูแดง เฮ้ยเฮ้ย
จุกจุกเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยกกูเดี๋ยวเจี๊ยกกูเดี๋ยวเจี๊ยกกูเดี๋ยว
สวัสดีครับ
จอจอแดงเลยอ่ะจอแดงเลยอ่ะ
เจี๊ยก จอแดงเหรอ
เมื่อกี้จอแดงเนี่ย
เดี๋ยวเจี๊ยก
กูรอดแล้ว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 
เดี๋ยวเจี๊ยก
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
กูเดี๋ยวเจี๊ยกกูเดี๋ยวเจี๊ยก
อันตราย
ทำไมมันอยู่ใกล้จังวะไปหนี
ร้าย
อันตรายหนีหนีหนี
อันตราย ไดโนเสาร์ร้ายแรง
เอามันออกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
อืม
เฮ้ยแอบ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 
แล้ว ลูกผู้ชาย
เฮ้ยดึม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 
ไปไหน
เชียร์มึงด่ะโอ้
ตาตาตา
ไอตาไอเลวไอตาไอเลวตาไอเลวตาไอเลวช่วยชั่ว
ฮะ
ได้กลิ่นปลาเค็มปะ
ฮะ
เฮ้ย
ปลาเค็ม
คานอีกฝั่งหนึ่งคานมาอีกฝั่งหนึ่ง
ได้กลิ่นปลาเค็ม
คานลงมา
ทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ
ตาเฝ้าอยู่ไหมน่ะไอ้ตาเฝ้าอยู่ไหมเนี่ย
ซอยใครแน่
ใครได้บอก ตาเฝ้าอยู่ไหมน่ะบอกหน่อยตามันจะเล่นเฝ้า
เฝ้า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 ไปแล้วไปแล้วเฝ้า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 ไปไปไม่เฝ้าเฝ้าเฝ้ามันไปมันเฝ้ามันไปไม่เฝ้ามันไปเฝ้ามันไปเฝ้า
โอเคไม่ไปแล้ว ไป
เนี่ย
อาแมงกีก็น่าเกลียด
ไม่มีคนหัว
ลาก่อน
ที่มีอะไรวะ
โอ้ยโซวี
เป็นคน ที่ตั้งนานไม่ตายที่
รอก่อน
เฮ้ย
บอสแม่งตัวสวยเหี้ย
เป็นเป็น
กูมาแย่งสู้ทำไมกูเอาคนอื่นก็รู้มามา
ไอ้โก้
มัน
ยืนหน่อย
ตัวไอ้ตัว
จะส่ง
ยืนหน่อยภาพภาพ
มันทุเรศจังวะ
เหี้ย ตั้งนานไม่ตายในเหี้ยไอ้เหี้ยขยับปุ๊บตายปั๊บเลยสัตว์
เอา
ไม่มันเห็นออร่ากูไงไอออร่าไอแมวน่ะ
ออล่า ออล่าออล่าแมว
ใช่เนี่ยเห็นแมวว่า
โอ้กูค้างว่ะ
ไอออร่าเลยเลยกูเดินหนีมามันคือนี่มันคือออร่าเนนเว้ยเนนเนนกูเป็นรูปแมว
โอ้ค้างว่ะ เข้าแชทอย่างช้าเลยเฮียค้างจัดเลย
เฮ้ยเอาสายล่างสายล่างสายล่าง
เออซาร่างเนี่ยเออเนี่ย
สายล่าง สายล่างเออตาขอยตาขอยตาเป็นฆาตกรน่ะจะไปแอบ
ถ่าย ถ่ายรูป
เออ เฮ้ย
โอ้
อันนี้เป็น
ควรกูจับ
เฮ้ย
รถที่
ก่อนนะ
หญิงส่งไปแล้วนะ
ต้า
ในแชทกลุ่มเอา
ต้ามากู
โอ้ยเฮียเดี๋ยว
ไม่สนลูกใคร
โบโกะ
พ่อได้ทุนไปแล้ว
ไม่สนลูกใคร
อ่าฮ่ามีคนเป็นแล้วเราจะ เอ้ยทำไม
เฮ้ยโก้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 เราอยู่ด้วยกันเมื่อกี้โก้มา
เขาให้หนูมา
ไอ้ต้า
ทางนี้
ไหนวะ
ไปไปไอ้โก้อยู่นี่
ไอ้เก
ไปหาของกันหาของตามมาตามมาไปโก้หาของกันแล้วค่อยหาดีแอลแล้วเรา
เอ๊ะตรงไหน
อย่าอย่ากองลงกันดิ
เกาะมันเป็นกลุ่ม แล้วเป็นกลุ่ม
อย่ากองลงกันอย่ากองลงกัน
เอ้าอยู่ไหนกันอะ
แล้วเราค่อยเราค่อยแยกไว้ตัวฆาตกรมาค่อยแยก
อยู่ไหนกันอะ
ยืนเต้นยืนเต้นยืนเต้นนึกมาค่อยค่อยหนี
เอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่กูเคยแอบตาตาเข้ามาหาไม่เจอเนี่ยเนี่ยแอบแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไอ้นี่
อะไรวะน่ะ
ทางที่เข้ามาที่โก้ไอ้โก้ไอ้เหี้ย
อืม
ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่
ไอ้โก้ เอ้ยถ้ามึงโดนไล่มึงอย่าบอกเลยกูอยากตาย
โกเข้ามาไอ้เหี้ยเออ
เออกองกัน
เฮ้ย ตัวยัง
โห
เหี้ยอะไรกันเนี่ยสามคน
ใหญ่
อย่างเนียนเลยเหี้ยกูว่าแล้วกูไม่กูหาไม่เจอ
ตัวยังใหญ่ นั่นแหละตรงนั้นแหละที่มึงที่มึงที่เข้ามาแล้วหาไม่เจอ
เฮ้ยอะไรอะสอง
เป็นต่อละกัน
ออร่าออกอะ
ไมเนี่ย
ออร่าเน้นกูออก
โผ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หางโผล่อะไรกันอีกกันอะไรกัน
หันข้างหันข้างหันข้าง
ตาหางโผล่
ฮัมโบ
ข้าง
ไอ้เหี้ยตาหางโผล่ไอ้ตา
หายังหายังอ๋อเหี้ยอะไรนิดนึง
หายเลย
หัวโผล่มือโผล่ด้วยมือโผล่
อ้าว
ไอ้เหี้ยตา
โอ้ยตัวเล็กยิ่งง่าย
ตาหางโผล่ไอ้ตาเร็วเหี้ยเก็บหางไอ้สัส
เฮ้ยกูเห็น
ออกไปเออ
ออกไปทำไม
เว้ยแล้วไอ้สัตว์มาดิเหี้ยฆาตกร
มันจะล่อฆาตกรมันแน่เลย
เอ๊ะ
อย่าแล้วต้าอย่าล่อด้วยขอร้องอะ
ฆาตกรโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยปิงไหม ปิง
ลาลาลาชิวเลยเนี่ย
กูดิ
เอ๊ะเห็นมันไม่
เข้ามาดิต้า
จุบกูดิ จุบกูดิ
เข้ามาดิต้า
ใครวะไอ้เหี้ยจุบกูดิ
ตัวใหญ่จัดเลย What the fuck
ห่วยเอ้ย โคตรปิงเลย
ขีด
โอ้ยกูแตก เอลมีเอลมีเพลย์
รอ
ไม่มีใครช่วยเลยนะเอ้ยบอสตกใจแล้วเว้ยอยู่ๆก็เข้ามา
ไหนมีไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอส I'm here I'm here I'm here
หญิงได้ ยังหญิง ได้ยัง
ไหนอยู่ไหน
เร็ว
นี่
หญิง
เอฟเด
ไม่ตก
ได้ยัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้องมิ โอเค
เดเอฟเด
เอาได้แล้วได้ได้ลิงก์แล้วได้ลิงก์แล้ว
ไอ้โก้เอ้ยทำไมเลือดโก้มันหายไปเยอะจังวะเฮ้ย
เออเรื่องไหลโคตรเร็วอ่ะ
เยอะเลือดกูมันไหล
มีลาย
ใช่ใช่ใช่กูก็เป็น
เออ
เอ้าเดี๋ยวเราสองคนนี่
มันไหลเร็วมากอ่ะ
มีลายมีลายอยู่ไหน
เดี๋ยวเราสองคนเดี๋ยวเราสองคนเดี๋ยวเราสองคน เดี๋ยวเราสองคน
ไอ้พวกเฮีย
เฮ้ยเมื่อกี้กู
มี
นี่
โก้เลือด
ลายแห่งไฟ
ดูกูมา
เลยวะ
กระ
ไอ้สัส
เชี่ยอะไรเวลาจะหมดวะ
ทำไมโก้ไอ้เหี้ย ทรยศไอ้โก้โอ้ย
เช็คพุ่ง
กูคานไปหากูคานไปหากูคานเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เมื่อไรเดิน
ไอ้เฮียแม่งกระโดดเข้ามาหากูไอ้สัสเฮียแทนที่กูจะรอดกูต้อง
ลาย มีลายอยู่ไหน ตามมามีลาย
เอ้ยนุชอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันตามหามีลาย
เฮ้ยใครขยับอ่ะ
มีลายเจ็บหนักมีลาย
อย่ายับดิอย่าเบียดกัน อยู่ด้วยกันไว้
อืม
กอดกันไว้กอดกันไว้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อีกสิบวิสิบวิสิบวิ อุ้ย
ไปไปไป
บอส
เอาอยู่นั่นหมดเลยเหรอ
เปลี่ยนบ้านได้ด้วยเหรอ
บอสบอสบอสลงมาด้วย
มามามา
ไอ้ชิบอสระวังหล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 ังกูไปแล้วกูไปแล้ว
เร็วไปลงนี่ไปเร็ว
อยู่ไหน
กูไปแล้ว
อยู่นั่น เฮ้ย
มาแล้วหลังหลัง
ตี
เหี้ยน่ากลัวจะบ้าเลย
หลัง อยู่ข้างล่างเลยประตูประตูอยู่ข้างล่าง
โอ้โหข้างล่าง
ไปทาง
นี่ข้างล่างนี่นี่อยู่ข้างล่าง
โดดลงไหมนั่นแหละโดดลงไหม
แจ๋วในที่สุด
อะไรเออ
อ้า
เอ้ยไม่ทันขอตามไปด้วยคน
ฆาตกรช้าฆาตกรวิ่งช้า
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้บอสไอ้ทรยศ
คนละคนละ
เกิน
ไอ้เปรตเหี้ยไม่น่าชุบแม่งเลย
กลัว
ใช้ดาบพิษดีกว่า
น้องบอสเราเรารอดสองคนนะบอส
คือสามคนไม่ไม่รอดเลยสามคน
เชนี่ สารแทนที่กูจะรอดไอ้เหี้ยกูแตก
โก้เป็นงั้นอ่ะ
เขาเรียกว่าลุกนั่งไง
โก้ตัวมึงน่ากลัวใช่ไหม
ไปหาคนได้เพิ่ม
กูปลาสลิดไอ้เหี้ย
ดู ปลาสลิด อันอันไหนเด็อันนี้นี่ดีกว่า
ซุ่มซุ่มซุ่มอะไรเอ่ยแบบอะไรเอ่ยเร็วอะไรเอ่ย
เฮ้ยซุ่ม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 อะไรเอ่ยซุ่มอะไรอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เอออะไรเอ่ยเดี๋ยวเออเอ่ยเดี๋ยว ต้องกดกดอย่างอื่นไปแล้วเดี๋ยวเรากดตาม
อาจ อาจจะเป็นด่านลับ
อยากไปสุ่มเหรอเอาดิ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
สุ่มไก่
วิดีโอ
ซุ่ม มาเดินลุ้นกัน
แบบ secret เหรอแบบลับเหรอ
โอ้ย คนเล่นไม่
ขอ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 
ด้วยเว้ย
น่ากลัว
เฮ้ยแม่งได้เป็นเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเข้ามาก็เป็นเลย
เฮ้ย
มาถึงก็เป็นเลย
เฮ้ย
โอ้โหเข้ามาก็เป็นเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเปิด
เฮ้ยกูยาย
อุ้ย
เปิดมา
ยาย
แกนี่ยาย
หัวร้านเลยดูดิ
เจ
แกนี่
แอนนี่
เปิดเอ้ยด่านด่าน
คุณยา
วันละ
อะไรเนี่ยไม่เคยเล่น
แล้วดูวะ
โอ้ย
อุ้ยแล้วมึงแล้วมาดูแมปดิ
เคยเล่น
เฮ้ยดูดิเฮียเปิดมาหัวร้านเลย
เอาบอส บอส อยู่กับบอสว่ะ
ขอหาของกันของกัน
ออกเกมแล้วออกเกมแล้วออกเกมแล้ว
ไม่ไม่จะอุ้ยอุ้ยตกเกม
กูได้ทองกูได้ทองกูได้กูได้บาร์ทอง
ทองฮะปลาทอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวใครไอโก้
ไอ้นี่บอสบอสตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้
ตกใจหมดเลยโก้ใจหายไปแล้วด้วย
ไหนปลาทอง เจอเครื่องยนต์
ไอ้ฆาตกรตาถ่วย
ใช่เหรอตาถั่วเฮ้ยตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หายใจไม่ออก
รอดปะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยกูอยากอัดคลิปพวกมึงดูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกนี่แกนี่มาโอ๊ยเรียบร้อยครับผม
เฮ้ยใครอยากอยากอัดคลิปมากเลยกูกูยืนโง่ๆอยู่อะแล้วฆาตกรเดินผ่านกูไป
เฮ้ยคนเล่นไม่เป็นโอ้โห
เอ้ยทำไมกูโดนอ่ะใครได้ช่วยกูด้วยอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ้ย
แอบมองเธออยู่นั่นนะ เธอไม่พูดบ้างเลย
อย่าเดินตามผมดิครับแกนี่
โอ้ยไม่เอาอ่ะฆ่าได้หนึ่งคนนี้ก็คือภูมิใจแล้วนะไม่เอาอยู่ด้วย
เป็นแกนได้อีก
การกูแล้วคือผมใจไอ้
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
ช่วยกูด้วย
ไม่รู้ไอ้ยเดี๋ยวอยู่กันนี่บนเต็มเลยอะอยู่บนตึกเต็มหมดเลยอ่ะ
ตัวเหี้ยอยู่บนตึกไอ้ตัวเหี้ยอยู่บนตึก
เอ้ยผีตามกูเนี่ยช่วยกูด้วย
เต็มหมดเลย มานี่นี่ อาเกียอาเกียอาเกีย
ผีแม่งเฝ้าอ่ะ
เนี่ยตรงนี้จุกฉันดีเลยนะที่จุกฉันดี
ดูดิไอ้แกนนี่อ่ะดูดิเดินเดินบนอ่ะเดินบนอ่ะ
มันอยู่กับกูเนี่ยมันอยู่กับกูเนี่ยมันเดินตามกูอ่ะมันอยู่กับกูเนี่ยอ๋อกูไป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 ช่วยคอยแน่ช่วยกูก่อนช่วยกู
ทำไมอยู่ไหน
ช่วยกู
จะไปช่วยยังไง
ไอ้
โอ้ฆาตกรอยู่นั้นช่วยยังไงน่ะ
ไอ้ตาโดนแล้วไอ้ตาโดนกูหลอกอ่ะ ไอ้ตาโดนหลอกเซิงช่วยคอยแน่
แกนนี่
เรียบร้อย
ช่วยไม่ได้ฆาตกรเฝ้าเข้าไปไม่ได้
ไอ้แกนนี่ปลอม
มันมุดเข้ายังไงอ่ะ
ปลอมตัว
ฆาตกรมึงไม่ได้
ความจริงแล้วมันมุดได้นะ
อุ้ยเอาเข้ามาตอนไหมเข้ามาทำไม
โก้ไว้มึงชิวจังวะ
เอาเอาเอาฆาตกรหาไม่เจอก็หาไม่เจอ
มันไม่อยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ชุบ
<laughs> บอสตาย
ไม่ชุบ <laughs> กูไม่ชุบ
เชื่อเพื่อขอร้องละ
เออนั่นแหละมาอยู่เอ้ย
ร้องละ
ต้าคนเนี้ยเหรอ
ไอ้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
อุ้ย ตายแล้ว
ไปซะไปไป
โก้เป็นไรอ่ะ
ไปที่เดิม
กูคิดสั้นกูคิดสั้นกูคิดสั้น
อ๋อ
มันลงมาแล้ว
โอ้ยติดบั๊กอะตัวสูงจังวะไอ้เหี้ยแม่ สูง
ไอ้เจ้าผีผีล้มอ่ะ <laughs> ผีล้มอ่ะ
มันตัวสูง
ผีหน้าคว่ำไอ้เหี้ย ผีหน้าคว่ำอ่ะ
ก็มันตัวสูงเกินไปอ่ะ
มึง ผีแม่งคว่ำคว่ำอ่ะ
เฮ้ยอย่าขำอันนี้โอ้ย เอ้
ผีนะ
คานคานคาน
ยไม่ตลก
แบบตอนเนี้ยคือแบบกระโดดเล่นอยู่แบบ
มาทางนี้ คานมานี่คานลงมาคานลงมา
ไม่รู้เลยเลย
เห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหม คนข้างล่างเห็นไหม
เอาเลย เอาเลยเอาเลยจัดการมันไอ้ตัวเนี้ยเลยเออ ไอ้มันใช่ตัวนี้ เชือด
ช่วยไง
ฆ่าเฮ้ยฆ่าตาฆ่าตาฆ่าตาเลยกูภูมิใจแล้ว
ช่วยได้หมดเลยจริง
โนเดียว
เฮ้ยเริ่มเริ่มคือที่บอกแล้วเอ้ยแกนี่ยืนทำอะไรตรงกลางสี่แยกอะ
ไอ้กสิไอ้โก้มึงก็เนาะมึงก็ชิลอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาบูบี้ดิ
อ่ะยืนนอนมองอยู่เนี่ย ดูดิ
ๆโอ้ตาย
เรียบร้อยไอ้ชื่อโก้แม่ง
ดูจะเปิดไงไอ้ตาตอกกู
ไอ้ชาไอ้ไอ้ชาลี
ตาตอกกู
จะออกกันหมดแล้วเหรอ โอ้ my god
ไม่หมด
อยากอยากโดนผีตอก
มันกำลังหาทางขึ้นอยู่ไปชิวดิ
ยืนรอผีตอก ยืนรอผีมาตอกอะเลย
ผีมันอยู่ข้างล่างผีขึ้นไม่ได้ยีอีกทางหนึ่งก็ไม่รู้เนาะ
รู้จัก
เออขึ้นไป ว่า
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
เรียบร้อยกันเอาอัน
ไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสันอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยตกใจ
ทึมทึมเอ๊ะนี่เป็นไรอ่ะ
หมดเล่นก็เล่นไม่เป็น
เฮ้ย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 โกโกโกมานอนมานอนนอนนอนตรงนี้ดิโกโกนอนตรงนี้
เอ๊ะ เจ้า เออ
นอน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 นี่นะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย โกดูนี่ดิ มึง
เอ้ยมึงไปตอกไดโนเสาร์ทำไมระวังโดนหางไดโนเสาร์ตอกนะ
ตอกตอกตอกโกไหน ตอกโกตอกโกตอกโกตอกตอก
เอ้า กูเข้าไปเล่นไม่ได้เฮียแล้วเมื่อกี้กูก็พูดคนเดียวตั้งนาน
มันลิงก์วี
อยู่ในวี
ลิงก์วีมันต้องนี่
วีวี
ต้อง
ส่งวี
อ้าวโดนกูแน่พวกมึงอ่ะ
เอาวีมาดิ เอาวีมาดิ
ไม่ตาส่งให้
เอามองอ่ะ <laughs> ดูตัว
ตามี
ไอ้ฆาตกรไอ้เหี้ย
ละครกูดิ
วีใครอ่ะ
กูกูกู
วี วีของจริง
วีอิง
ทำไมกูเหมือนเอามองอาร์ตจังวะ
<laughs> คือมือเกลือของอัดเลย
อ่ะมั้ง
เหมือนยาแคปซูลเลยสัส
แต่กูเจอหนูท่อตบไอ้เหี้ยเมื่อวานไหนบอส
ไอ้หนูท่อ
แท็กตูดกูเลย
มา
หนูพ่อไม่เฝ้าแม่ง
ถึงโอ้โห แล้วแม่แบบมา
ขโมยกูถ่าย
กูเขิน ไม่มึงถ่ายตอนกูใส่ตูดไอ้เหี้ย
เว้ยแล้วทำไมอยู่กับฆาตกรวะ
มา มึงโดนคนแรกแน่
อยากโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงมึงให้กูมึงให้
อยากโดนจังเลยอ่ะ
ดูดิ
กูเอาวีตรงไหนเนี่ย
เอ้ย ไม่เอาขอขอขอไม่ได้เล่น
ถ้าถ้า ถ้าคนเปิดไม่ได้
ขอขอ
ต้าต้าส่งวี
มิกกี้ทำอะไรไว้
เพื่อนใครอ่ะ
เพื่อนเออิง
นี่ปะ
แม่ก็แอดเพื่อนเอาก็ได้เฮ้ยโอ้
เออ add รับรับรับ
บอส
โหมาเร็ว
รับหน่อยรับหน่อยรับ
มา
อยา
แล้ว
อ่า
ลูกผู้ชายพันดี
ตาย
กเล่นอยากเล่นโอ้ my god
ฮีโร่ฮีโร่
เอาไม่เอา
เจอ เจอ
อยู่นิ่งๆครับพี่
เฮ้ยอะไรนิ่งๆอ่ะ เฮ้ยกูเห็นแล้ว ฮันเน่ หลบในนิกไม่เนียนหรอกนะไอ้หนู ฮันเน
อะไรนะ
่ ฮันเน่ ฮันเน่ ฮันเน่โก ช่วยเหรอฮะช่วยเหรอช่วยเหรอฮะ มึงไม่เคยช่วยกู มึงไม่เคยช่วย นุชไปไหน
อยู่ในซุ้มซุ้มไก่
ซุ้มไก่
โอ้ยก่อน
ชูว่ากูเห็นว่ะ
ไป มูดูจุ๊จุ๊จุ๊ จุ๊จุ๊จุ๊
แถวนี้มันเถื่อนหน้า
ไม่เห็นเห็น ไม่ไม่ข้ามทางนี้ข้ามมาอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงไปอ่ะ
ติดติด
โกจ๋า
ลงไปเออนั่นแหละใช่ใช่ทางนี้ทางนี้
โกเอ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ใจมุด
เอ้ย เฮ้ย
เอ้าจุกไปจุกมาสรุปฆาตกรหลุด
ใช่เหรอ เออใช่ก็หลุด
เอ้ยติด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 
เรียบร้อยนุชตายเก็บสองครับผม
กากเฮีย
ที่เหลืออยู่ไหนจ๊ะ
ไปที่ที่คุ้นเคยดีกว่า
ที่คุณเคยเหรอ
กดฟิตกดฟิต หงุดหงิดมาก
ไอ้ดักรอหน้าบ้าน
เฮ้ย
โอเค
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
หาไม่เจอหรอก
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่อยู่ในนั่นอยู่อยู่บนชิงช้าอยู่บนชิงช้า
ถึงมึงอยู่ในคุกแน่มึงอะ
อยู่ในบ้านเนี่ยนอนอยู่ในบ้านเลยบ้านใครไม่รู้
เดี๋ยวเหลือใครอ่ะเหลือใครบ้างอ่ะเหลือใครบ้าง
นอน
บอสบอสจ๋า บอสบอกมาสิว่ามันอยู่ไหนกันบอสบอกไม่บอก
ไม่รู้
ช้าแบบ
โดดเดี่ยว
มันอยู่ไหน บอส
โดดเดียวไอ้บอสโดดเดียวไม่มีใครอยู่นะ อยู่บนชิงช้าอยู่บนชิงช้าไปหาชิงช้าตามหาชิงช้าตามหาอยู่ชิงช้า
กินกูยัง กูก็คือเดียวเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมได้เป็นผีตัวใหญ่ยังว่าไม่ยังมุดยังมุดไม่รอด
ไอ้
สูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่ไปที่กระเป๋าอะ
ผีมันคานช้าอยู่แล้วหญิง
ตรงไหนวะ
ผีมันคานช้าอยู่แล้ว
มันออกไปแล้ว
ไม่ไอช้าเอาแต่
เออ
หญิงก็ไอ้นี่ดิ
มา
<laughs>
ไอโอมไปได้เป็น
กู
เฮ้ย
เหี้ยโคตรแม่นไอ้สัตว์
เจอโกง
เหี้ยกูปา
นะ
มาถึงก็เป็นเลย
มีดโคตร
ไอ้เหี้ยแฮมสเตอร์ไอ้สัตว์
ปามีด
แฮม
หายแล้ว
เหี้ย
แฮมสเตอร์ฆาตกร
ใส่เก่าทำเหี้ยอะไรวะโอมไอ้สัตว์
โคตรน่า
แฮมสเตอร์
ไอ้บอสบอกเป็นคิ้วไง
แฮมสเตอร์ฆ่าคนไม่อยากเชื่อ
เหี้ยไอ้สัตว์ไดโนเสาร์ไม่ต้องมีไอ้เหี้ยไม่ต้องมีคิ้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนายกานายกา
เอออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
มัมมัม
หาหาหาหีบหาหีบหีบทองอ่ะหาหีบทอง
อบอุ่นอบ
ไอ้เหี้ยสี่วีแล้วกูไปแล้วนุช
อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วย
บ๊ายบายเจอกันไอ้ว่าไอ้เหี้ยนุชหรือหญิงวะนุชแหละ
เดี๋ยวมึงอยู่กับกู ใช่ปะ กูเห็นไดโนเสาร์นะ
อยู่ด้วย
เปล่าขึ้นบันไดปะ
นั่นแหละไอ้เหี้ยกู
เออ
เอ้ยขึ้นมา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 
เฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้หันหลังมา
ใครวะเนี่ย
อันนี้เก็บของ นี่เหรอ
เอออยู่ไหนกันนะอยู่ด้วย
มาที่เดิมดิ
โอ้ย
โอ้ย
แฮมสเตอร์น่ากลัวจริงๆไม่อยากจะพูดอ่ะ
เฮ้ยคนมืด
อุ้ย
ไอ้เหี้ยล่วงไอ้เหี้ยเจอคนล่วง
อะไรอ่ะ
ล่วงต่อหน้าต่อตากูเลย
เฮ้ยโกตกใจอีป้า
เฮ้ยเฮ้ยตกใจไอ้
ไออารี
เพิ่งเห็นไอ้เปรต
โอ้โย่ what's up boss
What's up bro
บอสนะ
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
เออ
กูไปช่วยเขาแต่โดนเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เวรกรรมตามหนู
อ้าวไอ้เหี้ยล่วงคู่
ยอง เออดื้อดื้อดื้อ
ใครใจบุญช่วยหน่อยเด้อ
ไม่มีอ่ะ
เพื่อการกุศลครับอ่าใส่บาตร
สามัคคีไม่มี
มาเถอะเฮ้ย
การกุศลครับใส่บาตร
มึงไม่รอดอ่ะ
ความช่วย
การกุศล
มึงมึงไม่รอดมึงไม่รอดต้องตาย
เหลือไม่มีเว้ย
ต้องตายมึงไม่รอดสวยแตก
ใส่บาตรการ ครับ
ช่วยไดโนเสาร์ด้วย
สวยพี่สวย ไดโนเสาร์ปล่อยมันตายไปเลยอะมันสูญพันธุ์ไปแล้วปล่อยมันสูญพันธุ์ไปเฮ้ยอย่าไปช่วยมันดิ
ช่วยกู ไอ้เหี้ยโอ๊ยนิดเดียว
ไดโนเสาร์มันโคตรกากไอ้เหี้ยโดนหนูท่อตบ
ตรงนี้ยังพอปลอดภัยดี
กูตายไอ้เหี้ย
โชคดีมีชัย
บ๊ายบายแม่เย็ดเอ้ยไม่น่ามาช่วยเลยเหี้ย
<laughs> เฮ้ยบอสอยู่ที่เดิมว่ายังอยู่ที่เดิมว่าบอส
ตรงโลกเขาแม่ตีว่าหรือว่าฉันตอนจบเกม
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
ออก
เออแถวเรามันปลอดภัยจริงๆเนาะ
หาใครไม่เจอเลยหนีไปไหนกันหมดวะ
อย่าล่อมานะ
ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่เดียวกันดีกว่า
ไอโย What's your name
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะไอ้พวกเหี้ย
เอาไว้กินตัวใหญ่กัน ยังยัง
ไอ้เหี้ยบอสกูกระโดดไปใกล้ๆมึงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้บอสอยู่ข้างๆกู
มีคนกำลังนอนแหกแหกแหกขาอยู่ เออไอ้เหี้ยแม่งไม่ช่วยไอ้เหี้ย
เอ้ยคนเราไม่มีน้ำใจเว้ย
ไม่ เออคนเราอะมีน้ำใจไม่ได้เว้ยคนเราต้องเอาชีวิต
เดียว
ไอ้เหี้ยอยู่กับไอ้เหี้ยอยู่แค่ปลายอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ข้างๆกูแค่นิดเดียวอะไอ้สัตว์
รอด
ไม่ได้
เหี้ยแค่เอื้อมมืออะเว้ยแค่เอื้อมมืออะ
หนูท่อมันโหดเกิน
แค่เอื้อมมือเว้ยโก้
กู อืม
ท่อมันอันตราย
แค่เอื้อมมือมันต้องแบบถึงมือเว้ยเอื้อมมือ
เหี้ยแค่เอื้อมมืออะ
กัดทีแขนขาดไอ้เหี้ยหนูท่อ
ถึงมือหมออะไรไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ไม่ได้เว้ยถึง แค่เอื้อมมือถึงมือหมอไม่ได้เลยต้องถึงมือหมอเลยเว้ย
เหี้ยเกือบถึงมือหมอแล้วไอ้เหี้ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวไอ้สัตว์
เดียว
เอ้ยแถวนี้มันปลอดภัยจริงๆเลย
ไปวิ่งตัวใหญ่
นะ
ตัวใหญ่กัน
ใครโดนอ่ะ
เหี้ยกูว่าแล้วต้องแอบที่นี่
ด้ว ยว่าไม่คุยด้วย
ยังยัง
อย่ามาใกล้กูไอ้เหี้ยไอ้หญิงไอ้ตัวเสนียด
เห็นอะไรปะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่ไงเหี้ยแค่เอื้อมมือไอ้สัตว์
เห็นอะไรปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทรี
อย่าลากมา
ฮ่าฮ่า
ออกไป ออกไป ไอ้หญิงออกไป
เออก็ได้ไม่ต้องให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 ้
ตาย
ขอโทษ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 
ไม่เนียนคือคนเนียน
อย่า
ขอโทษขอโทษขอโทษได้ไหม
กูเตรียมตัวออกเลยตอนนี้ วิ่งครับวิ่ง
เอ้ยรอดว่ะไงก็รอดว่ะโอมโอมดูดูดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดู ดูดูโอมอยากกระโดดอยากตายอะครับโอม ไปเร็ว
ไอ้โอ่งไอ้เด็กเวน
ฟันแหลกไอ้เหี้ยกูฟันแหลกกันนะกูฟันแหลก
ทริกอฟทริก
ตอนแรกโอมไม่เห็นกูอยู่ข้างบนเลยโอม
ตัว
เขาอ่ะ
มันเดินมารอบนึงแล้วโอมมันกลับไป
เออใช่ยัง
แล้วมีคนขอร้อง
หนึ่งตัวตรงลูกกระเป๋า
ไงวะ ใช่ว่า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ที่โถยกูไม่น่าออกไปเลยอ่ะโอ
ไอ้เหี้ยกูเจอเป็ดไอ้เหี้ย
้
เจอเป็ด
อีอีแฮมสเตอร์กู
กูเจอเป็ด
เจ้า
ใครเป็ดไอโอม
เราก่อนนะแฮมสเตอร์อ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็ดเยอะแยะเลย
โหนะโหนะ
ผมเป็นหนูท้อครับ
กูกูจะเอาหนูโต้ไอ้หนูเตอร์
ไอ้เหี้ยหนูเวนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนูท่อไอ้เหี้ย
รอเดี๋ยวนี้ไอ้หนูแฮมสเตอร์นี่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 
ไอ้เหี้ยหนูสกปรกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
กูเอาหนูแฮมสเตอร์อ่ะ
ใครไม่นอนใครไม่นอนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
นี่ตอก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 
เฮ้ยพวกมึงอยากเกกันดิ
ก็เป็นอยู่แล้วอ่ะ
หนูจับตอกหรอก
เฮ้ยนุชมาอีกแล้ว
ๆเนี่ยเนี่ย
โอ้โหเป็นเรื่องฆาตกรน้อยเกิน
เดิน
คนที่กา
โ
เก้าเก้า
กไอ้เวน
ห
ซ้าย
นี้อ่ะ
แล้วแบบนี้ยังคิดดูดิ
อือ
คือไหวชิวเลยอ่ะ
วิง่าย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 ไม่ง่ายอ่ะไม่ง่าย
กูไม่ กูไม่อยากเล่นแบบนี้
โอ้เหี้ยเปิดมากูเจอของดี
เจอเด็กเปรตตัวนึงเนี่ย
เฮ้ยใครได้เอารองเท้าอุดเด็กดิ
เหี้ยมึงใครเนี่ยมึงตามมันทำเหี้ยอะไรเนี่ยไป
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้
ด้วย
ไอ้เมื่อกี้กูกระโดดย่ำกระหม่อมกูกระโดดย่ำกระหม่อมไว้นะฆาตกรแต่กูไม่ตาย
เฮ้ยกูเจอละ เจออะไรไม่รู้
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
จริงวะ อบอุ่นจังเขาอบอุ่นด้วยคนดี
เฮ้ยหนูแฮมสเตอร์
เฮ้ยติด เฮ้ยติด
ไปตกใจ
แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์จ๋าแฮมสเตอร
อย่ามา
์
เฮ้ยเมื่อ
ยุ่งกับกู
แฮมสเตอร์แฮม
กี้ใครอ่ะ ใครกระโดดอยู่อ่ะเฮ้ย
แฮม
อย่ามายุ่งกับกู
ไอ้บอสสวัสดี
แฮมสเตอร์จ๋าแฮมสเตอร์
อืม
เราจะตายด้วยกันแฮมสเตอร์
อืม
กูอยากโดนเฉือนไอ้เหี้ยเร็วๆนี้ เฮ้ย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 
นุชนุชมานี่นุชนุชมา นี่
I'm I'm sorry I'm sorry I'm sorry
นุชมาจัดการดิแฮมสเตอร์ดิจัดการเลยกูว่า
เอาหัวทองคนแรกเลย
เอาไอ้เหี้ยหัวทองไปไหนเนี่ย
อ่ะกูรอดอีกแล้ว
ซอย
บองชู
เอากูเห็นบอสแล้ว
มัมม ติด
กูโคตรชิวอ่ะกูแม่งโคตรชิวอ่ะกูแม่งโคตรชิวอ่ะกูแม่งโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ
บอสเมื่อกี้อะไรอะบอส
จริงพี่จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
แล้วกูแตก
มัมมมึง
เอ้ยมีคนอยู่ในตู้อ่ะใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาดิเหี้ยไอ้เหี้ยมาดิ
เดี๋ยวนะ
มึงมาดิ
จะบอกนะ
ขาด
เฮ้ย
ถามมัน
โอ้
ขึ้น
ถาม
ยเหี้ย
ไงวะ
มัน
เอ้ย
เอา
มึงคุย
เอ้ยไปทางนี้ทางนี้ครับทางนี้เห็นไหมว่าอยู่ตรงไหนอะรู้ใช่ไหมอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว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 
ทางนี้เออ
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
มา เออเออ รอดหมดเลย
โอ้ยเหี้ย
น้ำใจอะไม่มี
รอดกันหมดเลย
ยังไอ้เหี้ยอุ่นดีจัง
พอยโปเลยเหี้ย
อุ่นดีจัง
ไม่ไม่ขาด
เออ
ไม่ขาดมาไอ้สัตว์เอ้ย
เราอยู่ในธรรมชาติ เจอกูแน่บนต้นไม้อ่ะ
ทำตัวเป็นตัวเนี่ย หนุ่มมุดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยเฮ้ยครับ เอ๊ะเจอตอนค้างพอดี
เอ้ยมานี่มานี่กูรอฆาตกรมา ไอ้
ไอแฮมสเตอร์ไอแฮมสเตอร์เฮ้ย
เดี๋ยวสุด
เฮ้ยกูไปเจอทองทองทองบ้านสนิมทองบ้านสนิม
ไอ้นุ่นอย่าตามมาดิปล่อยกู
ๆเออไปไปไปเอ๊ะ
โซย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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทองบ้านสนิมนะทองบ้านสนิม
กูตายไปหัวทองเลยดีกว่า
ได้ทำกะเพราหมูหันป่ะ
ทองนี่ได้ยี่สิบ
แฮมสเตอร์
ยี่สิบอันเลยเหรอ
เอ็นดูอ่ะ
โคตรเยอะ
เดี๋ยวแฮมสเตอร์เชียร์กูเอากูกูเอาแฮมสเตอร์
เจคนดุกดิก
กูตอก
นี่กูกู
กูตอกเป็ดนี่กูตอกเป็ด
กูต่อกันหนูแฮมสเตอร์อ่ะ แฮมสเตอร์ทันไหลต้นไม้ แฮมสเตอร์
ไอ้กูเห็นฆาตกรกูเห็นฆาตกรฆาตกรโดดหยอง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 อยู่
ต้น
จำได้ว่าแถวเนี้ยมันจะมีคนแอบบ่อยมาก
เฮ้ยใครอยู่บนต้นไม้ใครอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ไอสัตว์หมอพ่อมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรดูเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรดู
ไอต้าโยซาโบ
เป็นเป็นแบบ ฉากหันไอแฮมสเตอร์สายตูด ที่บอสชอบ
แฮมสเตอร์ใส่ตูด
เอ๊ะ นั่นทำไมอ่ะพี่อย่าบอกนะว่าอยู่สวย
แฮมสเตอร์ใส่ตูด ไอต้ามึงดูมึงมึงดูแฮมสเตอร์ใส่ตูดดิ
เฮ้ยกูไปผดุงความยุติธรรมแป๊บนึงนะ
อยู่ติดตามหมอไม่มีอ่ะ
จ้าเอตาเอ
อยู่ด้วยมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่มี
กระโดดขึ้นบ้านไป
สู้สิไว้หญิง
เดี๋ยว
อุ้ย ไปยังไงอะ
มานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ยหญิงมานี่
วิชานารุโตะฟังไว้วิชานารุโตะ
ไหน
ไอ้เหี้ยหญิงเดินมานี่สั่นเนี่ยกระโดดขึ้นหลังคาเนี่ย
วิชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
ตาย ยังไงก็รอดยังไงก็รอด
ใช่ไหมยังไงก็รอดเว้ย
จริงๆไงก็รอดไงก็รอด
มันจะอะไรอยู่
เรียบร้อยครับสวยประตูเปิดครับ
คือกูไม่ตาย
<laughs> อยู่ตรงประตูได้รอดรอดไอ้คางเข้าประตูเข้าประตู
กูไม่ใช่ไม่ชน
เรียบร้อยครับผม
กูไม่ใช่ไม่ชน
เอาเถอะไปเถอะ ไปหมดเลย
กูไม่ตาย
ก็เนี่ยฆาตกรอยู่ใกล้เลือดไม่ลด
กูไม่ตาย
ฆาตกรอยู่ใกล้เลือดไม่ลด
กูจะนะชัยโยชัยโย
สามโพดเลย
ไหนดูดิทำไหน
มิสเตอร์บีทออมิสเตอรี่บ็อก
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ดีครับดีครับ
สุดจัดประหลัดบอก
ดีครับฟู
ได้ยินกูป่ะโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อะไรเหี้ยสัตว์ดึกดำบรรพ์ไอ้เหี้ย
เออ ที่อ่ะกูจะเอากับหนูแฮมสเตอร์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนหนูท่อกูตอก
อือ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 
แบบกูกลัวตัวยัดเข้าไปในรูตูดมึงอะ
ใครเปิด บ้านไว้ระวังนะฮะ
นี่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 ตอกตอกตอก
กูก็กู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนั้นนะเนี่ยกูเอาแบบนี้แบบนี้อันนี้อันนี้
คิดถึงเพลงนั้นเลย
ขวาบนขวาบนมีเสียงมีเสียง
เอ้ยขวาบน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 ขอร้องขอร้อง
เออขวาบนขวาบนขวาบนดีกว่าขวาบนดีกว่า
ขวาบนนั่นเลยสดขวาบนเอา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 ตูดต่อ
ปล่อย เอ เอฟ เค แล้วเดี๋ยวกูกลับมา
ฟันแม่งตัวแรกเลย
อุ้ยไอโก้เป็น
โอ้โห
เหี้ย
เฮียเอฟเค
ไอโก้เป็น
เอ เอฟเค
เอฟเค
ไอ้เหี้ยนี่
กดตีผีกันกดตีผีกัน
เอ้ยอย่าไปบอกมันเดี๋ยวมันบอกมัน
กดตีกูกดตี
เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเงียบเงียบ
เฮ้ยเราระวังนะเว้ยเดี๋ยวแม่งกลับมาแม่งปาดหมด
เอ้ยนี่วัน แจ็คกี้
ดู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 
นะเว้ย
พอกูไปข้างนอกเสือกไอ้เหี้ยกูจะไปข้างนอกเสือกไอ้เหี้ยเสือกไปฆาต
ดีครับผู้
กรจริง
ไปด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยทำไม ใคร ใครวะหญิงเห
มามา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเล่นไปเลย
รอไอหญิงเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ
มามาบอสบอสบอส
หนีแม่งเลย
มาดิมาดิมาดิไปมาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน
ไปไหนวะบอสนำดิ
เฮ้ยอยู่ด้วย
เฮ้ยหญิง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 
แป๊บแป๊บขอหา
เฮ้ยหัว
จอแดง
ของก่อน
ทองอยู่ไหนอะ
จอแดง
ไปเลย
หัวทอง
ขอหาของ หาของไปสุ่มจับ
นี่ค่ะไอหญิงตามหนูค่ะ
เขาในเสาหนุนเตอร์
นี่กู
ลง
ไอ้
โรงเลี้ยงไอ้นี่อะไรวะเขาเรียกโรงเลี้ยงสัตว์
เจอโทรศัพท์เจอโทรศัพท์
กูตกใจอีพวกเวนอีอีอี
<laughs>
เนี่ยตอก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 เอ้ยหนูมุดท่ออ้าว
อ้าว
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าวอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าว
ไม่แปลกไม่แปลก กูออกกูออก ได้เงินได้เงินได้เงิน
อยู่ก็ได้ตังค์ฟรีสามสิบหกบาทโอ้
ว่าตาบ้ากอะ